หลังจากที่ลิกลงสกินแคร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะลิกก็จะลงรองพื้นเลย ซึ่งรองพื้นที่ใช้ในวันนี้นะเป็นรองพื้นที่แบบเฮ้ยดีใจมากที่ซื้อมานะคะ เป็น Nars velvet matte skin tint อันนี้นะคะ เป็นรุ่นใหม่เลย คือแบบถ้าเพื่อนๆติดตามใน Facebook จะรู้เนาะว่าแบบลิกก็ไปซื้อมา แล้ววันนั้นอ่ะพี่สาลีก็ไปด้วยนะคะ ตอนแรกพี่สาลีเขาก็จะซื้อนะ แต่ว่าแกว่าไว้ก่อนละกัน เราก็เลยแบบว่าสอยมาคนเดียว ก็สีที่ลิกใช้ในตอนนี้นะคะ เป็น medium 2นะคะ เป็นสีที่ลิกรู้สึกว่าเฮ้ยมัน เข้ากับผิวเรามาก มันจะอาจจะดูเข้มกว่านิดนึงนะ แต่ลิกชอบมากเลยว่ามันดูแบบแทนๆดีอะมันแบบมันไม่วอกเลยเวลาใช้นะคะ ต่อมานะคะลิกก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะ วันนี้ใช้ของ NARS นะคะ รุ่นนี้นะ เป็นสี Ginger นะคะ ก็ลงใต้ตาเลย เป็นคอนซีลเลอร์ที่ลิกชอบอีกอันนึงเลยนะลิกว่ามันแบบ เนื้อมันเกลี่ยง่ายดี แล้วก็กลบ รอยคล้ำต่างๆ กลบรอยคล้ำได้ดี ก็ลุคนี้เป็นลุคที่ทุกคนขอกันมาเยอะมากลิก็เลย มาแต่งให้ในลุควาเลนไทน์นี้เลยทีเดียว ก็จะอย่างนี้นะคะ แบบใช้ แปรงที่แบบพุ่มๆ ต่อมานะคะลิก็จะใช้อายแชโดว์สีม่วงกับก่ำอย่างนี้นะคะ เป็นของ Essence นะ อันนี้เป็นสี 21 นะคะ ก็ ลงทับไปเลย มันก็จะได้สีแบบว่าน้ำตาลน้ำตาลอมม่วงค่ะ ต่อมาก็จะใช้น้ำตาลสีเข้มอันนี้นะคะ ก็ลงเฉพาะปลายตานิดหน่อย ใช้อายแชโดว์นะคะของ Colourpop นะคะ สีเดิมเลยสี Kathleen นะ เป็นสีที่โปรดปรานมากนะคะ ก็ลง ช่วงนี้นะคะ กลางเปลือกตา จะใช้ blush on สีนี้นะคะของ Milani นะคะเป็นสี Bellissimo Blonde นะคะ อันนี้มันจะออกแบบส้มๆทองๆแบบสวยดีอะแล้วก็จะมีประกายด้วยก็เลย ชอบเอามา contour ต่อมาก็จะใช้ไฮไลท์นะคะของ Becca นี้นะคะก็อันนี้เป็นสี opal นะคะ ลงหัวตา เราก็มาเขียนคิ้วกันเลยนะคะลิใช้ของ Etude House นะคะอันเดิมเลยค่ะใช้หมดแบบไปหลายแท่งแล้ว ก็อันนี้เป็นสี สีอะไรเนี่ย มันเลือนหายไปแล้วอ่ะ แต่มันจะเป็นออกสีเทาๆดำๆนะ ก็ เขียนตามรูปคิ้วเลย ส่วนมากลิจะชอบเขียนคิ้วแบบให้มันดูโก่งๆนิดนึง เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะลิก็จะตามด้วยเจลนะคะของ Anatasia นี้นะคะเป็นเจลเขียนคิ้วแบบใสๆนะ ก็จะได้ช่วยเซตให้ขนคิ้วมัน ติดทนนะคะอยู่นานแล้วก็ไม่ ยุ่งๆนะให้ดูแบบเป็นระเบียบ ต่อมานะคะลิก็จะเขียน inner นะคะวันนี้ใช้ของเมลินดานะเป็นสีดำนะคะมันจะเป็นเนื้อแบบนุ่มๆนะคะ ก็จะเขียนด้านใน เพราะว่าเวลาที่เราแบบ ปัดมาสคาร่าแล้วดัดขนตาแล้วเนี่ยมันจะเห็นข้างในเป็นสีขาวๆอะไรเงี้ยก็เลยต้องเขียน ผมให้มันเข้มๆหน่อย จะได้ดูแบบไม่มีสีขาวลอยออกมา วันนี้ใช้มาสคาร่าของ Maybelline นะคะรุ่นนี้ค่ะ Lash Sensational นะคะเป็นมาสคาร่าโปรดอันนึงเลย ขั้นตอนสุดท้ายในการแต่งตานะคะลิก็จะเขียนอายไลเนอร์นะสีดำเป็นของ Cosluxe วันนี้นะคะก็จะเขียนเหมือนเดิมก็คือเขียนเน้นชิดโคน ขนตามากที่สุดนะคะแล้วก็จะวิงหางนิดนึง contour หน้ากันนะคะใช้ NYC อันเดิมนะคะ เป็น bronzer ที่โปรดปรานที่สุดแล้ว ก็จะใช้ blush on อันเดิมนะคะของ Milani นะ ที่เอามาแต่งตาเมื่อกี้นะคะ ก็มาปัดแก้มนะ อันนี้มันจะแบบว่าเป็นทองส้มๆเลยนะคะ มันจะเป็นประกายทองด้วยแล้วก็มีความเป็นส้มๆนี้ก็เลยชอบ เราก็มาทาลิปกันเลยนะ อันแรกนะคะลิปจะใช้ของ Colourpop อันนี้นะ เป็น lip liner นะ สี button นะคะ ต่อมานะคะก็จะใช้ลิปสติกนะคะ สี 913C อันนี้นะคะของ Wetnwild นะ ทาให้ทั่วเลย ใช้ทิชชู่นะคะ ซับออกนะคะ เม้มออก แล้วก็ทาซ้ำอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าจะทาลิปหลายชั้นมากเพื่อให้ลิปติดทนนะคะ ไม่ต้องเติมบ่อยๆ ใช้แป้งอันนี้นะคะของทาร์ตนะคะ เอามา ตบๆให้ปากมัน matte ๆนะ สุดท้ายนะคะลิก็จะใช้ลิป matte อันนี้นะคะ เป็นของ Colourpop นะ เป็นสี Chilly Chili นะคะ ก็ทาทับไปเลย เติมสีนี้อีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่าเมื่อกี้ทารู้สึกว่าปากมันซีดไปนิดนึงก็เลยทาซ้ำอีกรอบนะคะ ก็จะได้น้ำตาลประมาณนี้นะ นี่นะคะหลังจากที่แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เป็นลุคที่แต่งหน้าไปเดทในวันวาเลนไทน์ง่ายๆสำหรับลิกเลยนะคะลิกคิดว่าโทนนี้เนี่ยมันเหมาะกับตัวเองนะคะ ก็เลย create ลุคนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นโทนแต่งหน้าที่หลายๆคนเนี่ยขอกันมาเยอะเพราะว่าให้ดูคลิปก่อนๆเนี่ยลิกก็แต่งโทนน้ำตาลอมม่วงอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีหลายๆคนเนี่ย request ทำกันนะคะลิกก็เลยถือโอกาสนะ แต่งหน้าในวันวาเลนไทน์ในลุคนี้เลยนะคะ เพราะคิดว่ามันเข้ากับตัวเองดีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแนวนี้นะคะ ก็ลองไป adapt ปรับให้เข้ากับตัวเองดูนะคะ ยังไงถ้าเกิดว่าอยากให้ลิกแต่งลุคไหนอีกนะคะ ก็ request กันได้เลยนะคะ ที่ใต้คอมเมนต์นี้หรือว่าจะคุยกับลิกที่ Facebook ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามชม channel ของลิกนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ คอยดูคลิปใหม่ๆของลิกด้วยนะคะลิกก็จะพยายามทำออกมาเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาติดตามชมนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
Switch.